นี่หนึ่งพันบาทซอย
อ่ะ เห็นไหมมันเริ่มมาแล้วสาธุ
อ่า
เริ่มในขึ้น
แล้วก็มี
เอาของเอ็มห้าร้อย
มี FC ชื่ออ่าพี่
นี่อะไร
ธนันชพร
อืม
เพิ่นเฮ็ดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนให้เบาต้น
อ่
อ่
หนึ่งพั
า
า
นบาทร่วมบุญนำ
อ่าอ่า
สาธุเห็นไหมมันมาแล้วไง
อ่ามาแล้วไหม
แม่ตะวันโอนเป็นสติกเกอร์มาอีกยี่สิบเหรียญ
อ๋อนั่นไง
โอ้
เออ
จ่ายทางสติกเกอร์
เออใจายด้านสติกเกอร์
สาธุเห็นไหม
นะ
คนให้เทค
คิดว่าลุงพลเป็นคนธรรมดาหรือ
ลุงครับ
อ่านี่ อันนี้ของจ่าเอ็มมาอีกแล้ว
อ่ะมาอีกแล้วจ่ายเอ็มอีกห้า
ห้าร้อย
เออเออ
ร้อยบาทนะจ่ายเอ็มห้าร้อยแล้วมาเลย
เออเรื่องอะไรวะ
พี่นี่นี่ไม่ที่อยากที่อยากทำให้ดูตรงนี้นะ
เดี๋ยว
เสียใหญ่เสียใหญ่
อันนี้คือเน้นเน้นๆอ่ะ
จ่าเอ็มอีกห้าร้อยบาทอ่ะสาธุ
คือคือเน้นเน้นๆคือคนนี้
เมียไม่ให้เมียไม่ให้ตังค์มาหมอโอ้กระเป๋ากู
เห็นไหม
คือคือที่ผมอยากทำตรงเนี้ยไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ใช่
เอาไงดีวะ อ้าวโอ้โห
ล้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สมศักดิ์ศรี
เดี๋ยว
มันไม่สมศักดิ์ศรี
เมีย เมียก็โกรธกูแล้วกระเป๋าอยู่เลย
ไม่พี่ก็ไลฟ์ใหม่ดิ
อะไรเอาไปใหม่เหรอไม่ได้เขาเอาไปแล้วเขาเขาเขาด่าก้อยแม่เออ
มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ
เอาไปก่อนขาไปก่อนสี่ร้อย
ครับ
มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ
ค่อยบอกเจ้าแล้วครับ
ห้าร้อยไง
ค่อยค่อยบอกเจ้าแล้วช่องใหญ่ทำบุญหนึ่งร้อยล้านบาทอ่ะสาธ
เดี๋ยวก่อนุดิ
เดี๋ยว
ฮะ
มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ
ยอกยอกเอาคืนมา
เออ เอาขึ้นมา
ไม่ได้เสียหน้าไม่ได้
ระดับบิ๊กบอสระดับบิ๊กบอส
เออ
ทำเยอะ
เออ
ทองเส้นบักใหญ่
สงสัยสีแดงจะเป็นสีเทาแล้วแหละ
มัน มัน มันไม่สมกับคอกับแขนเลยนะ
ปานปานโอเค
เออนานเห็นไหมสา
สาธุ
อันนี้
ธุ
สาธุ
รักของรักของเมียมานะ
อันนี้
แก้แก้ด้วยร้อยหนึ่งไม่อะไร
นี่
แก้ด้วย
อันนี้ค่อยบอกเจ้าแล้วกับ
อ่า
อ่า ครอบครัวหนึ่ง
อ่า
เออ
หมื่นเออหนึ่งพันล้านบาทอ่ะสาธุ
อ่าสาธุโอ้ยเงินยูทูบก็จะไม่ออกกูทีนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่คือจุดประสงค์ที่เราจะทำให้เห็นตรงนี้
เออเงินเงินไม่ออก
นะ เห็นไหมแสน
อันนี้คืออันนี้ก็นะถ้าคุณยูดูอยู่ก็คืออันนี้คือซ่อนมานะ
อันเนี้ย
ตอนมา
เห็นไหม
ครับนี้
ตอนมา
เมื่อกี้ลงทุนไปเท่าไหร่ เราลงทุนไปเท่าไหร่เก้าพันสอง
เก้าพันเก้า
เก้าพัน
ถ่ายมา
พัน
เก้า
เก้าพันสอง
ทางนี้นะ
พันสอง
ร้อยสามสิบห้าเราได้คืนมาแล้วสามสี่
ถ่ายมาทางนี้นะนี่ช่องใหญ่นี่ช่องกำลัง
เออนี่ช่องใหญ่ช่องนี้ว่าไงคร
พัน
โอ้สา
ับผม
ธุสาธุ
ถ่ายไว้ทุกช่องเลย
อีกยอห้าพันกว่าเป็นของเรา
เรา คือเก่าอีหลี
เป็นเกาพี่น้อง
โอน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 
ลุงจิมช่องใหญ่ก็ทำบุญมาสองร้อย
ที่
รับบาทโอ้
ล้านบาท
ที่ที่ไม่ไม่เมื่อกี้เก้าพันสองใช่ไหมที่เหลือที่เหลือเป็นของลุงจิม
ย ช่องสามแสน sub ต้องพันแล้ว
สองร้อยสามสิบห้าล้านบาท
ที่เหลือเป็นของลุงจิม
ผมเก้าพันเนาะ
อืม
โอนมันโอน
โอ้
ไม่นั่นแหละก็ที่เหลือก็เป็นของลุงจิมไง
เก็บอ่ะเก็บออกไป
ดูสลิปไหมดูสลิปไหม
เออเออที่เหลือออกไป
โอนโอนโอนแต่ได้เงินสดไป
คนเดียวเก้าพันนะ
ได้เงินสดไป
อืม มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
งั้นงั้นเจ้าเก้าเป็นสองเอาเงินหมื่นเงินเงินสดมาค่อยผมจะทำ
ลุงจะไปทำอะไร
รู้
อธิบายให้หน่อย ผมไม่รู้เลย
มันเป็นอ่า
เออลุงวางไว้
สายไฟ 2.5 200 เมตร
ครับ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ พวกข้อต่อพวกท่อสาย
ต้องตู้คอน sumer เออ
ครับ
ท่อร้อยสาย พวกจุด จุดอะไรอ่ะ เขาเรียกจุดเชื่อมต่อเนาะ
จุดเชื่อมจุดเชื่อม
ครับ
จุดเชื่อมต่อแล้วก็ อ่าเบเกอร์
เออเบเกอร์
ครับ
เบเกอร์ตัวตัดอ่ะเหมือน safety อ่ะตัวนั้น
อืม ครับ
safety cut เออ
แพงอยู่นะเกือบสองเกือบสองเกือบสอง
สองพันเก้า
อืม
เออเกือบสามพันเลย
สองพันเก้าเกือบสามพันครับ
ตัวนั้นเกือบสามพัน
มาถ่ายคลิป
เบเกอร์ตัวนี้แหละตัวตัดไฟที่เราทำเขาเรียก consumer อ่ะ
เต๋อมาถ่ายคลิปไหม
อืม
อืม
อันนั้นครูบาก็อยากได้ อันนี้ครูบาก็อยากได้ อันนี้ก็ครูบาก็อยากได้ อยากได้ก็อยากได้อยากได้ ผมก็เลย
ก็เลย
จัดให้
จัดให้
สาธุครับ
อันนี้วัดไหน
ครูบาวัดภูกระออม
ฮะ
วัดภูกระออม
ภูกระออม
บ้านป่าไม้
เขาป่าไม้
บ้านป่าไม้พัฒนาเราเคยไปทำกระถินสอง
ที่ทำกระถินปีนปีที่สองมั้งปีที่สอง
สองปีแล้วสองปีแล้ว
เออปีที่แรกปีแรก
ปีแรกปีสองก็ไป
อืม
ก็ไปสองปี
อย่าอย่าใส่
ยังไม่ได้ใส่จะยื่นแก้วกาแฟเข้ามา
ของหวงของหวง
ถ้าใส่แล้วจะเปลี่ยน
อะไรมันจะลุงจะเปลี่ยนไง
แต่ไอเมื่อคืนเชอพัดใส่เชอพัดอีบอกว่าเชอพัดแก่ลงหน้าเสียเลยอะตีอีใหญ่หรือหงุดหงิดเลยอะแสดงว่าใส่แล้วแก่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมผมปรึกษาหน่อย เราจะเอาไงกระเป๋าไปนี่ดี
ผมว่าอันนี้ F ใหม่ดีกว่า
ของใครเนี่ย
F ใหม่ F ใหม่ คุณไอ คุณจงรัก
บ่ได้
จงรักคุณจงรักชื่อจงรัก
เสียเลยนะเสียเลยฮะ
ไม่ไม่เสียหรอกคือ ไม่ได้เช็คราคาก่อนที่จะ F ไงก่อนที่จะ
แล้ว
ไม่ได้
เมียอยู่ข้างหลังผัวอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้
ผัวจัดไปก่อน
เสียเลย
สั่งเยอะป่ะสั่งเยอะอยู่ป่ะ
นอกจากโทรตรง
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยแกโชคดี
เออเดี๋ยวกูจ่ายให้เมียเขาเอง
เออ
ทำบุญทำบุญ
ใครพลาด ไม่ใครพลาดคนนั้นต้องรับผิดชอบครับ
เอาสนุกไงลืมราคา
เอามันเอามันเกิน เอามันเกิน
เต้นจนลืมราคาเอาก็
นั่งเมื่อคืนอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อเช้าตื่นไม่ไหวอ่ะ
นี่ก็โดนสิบกิโลอ่ะ
ต้องให้ชิดเต้นบ้างเนี่ย
แล้วลุง
เต้นไม่ได้
ลุง
เต้นไม่ได้เดี๋ยวพอ
ถ้าลุงไลฟ์ขายของกับป้าแล้วต้องไลฟ์แบบแบบเมื่อวานนี้นะแต่ว่าเราขายผ้าใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวป้าก็จะให้ลุงไลฟ์ขายของกับป้า
เหรอ
แล้วก็เต้นกันทั้ง
แจ๋วอ้ายอยาอยา
แล้วแล้วเมื่อไหร่จะไปขึ้นเงินที
แค่นี้มันก็ด่าค่อยพอแล้ว โอ้ย
เมื่อไหร่จะเอาไปขึ้นเงินเนี่ย
อ๋อเกี่ยวกับปลาแดกได้ไหม
อุ้ยหลักฐานชัดเจน
หลักฐานเยอะแยะเลยอ่ะหลักฐานเยอะเลยอ่ะ
เข้าไป
วันนี้เป็นวันอะไรค่อยไม่รู้
งวดเดียวใช่ไหมเนี่ย
ฮะวันเดียววันที่พามานี่แหละอย่าลืมกระดาษค่อยพอแล้ว
เป็นมัด
ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายค้างหวย
เรียบร้อย
เก้างวดนะคือเก้า
พี่เก้าพี่เก้า
อืม
โบเกต
โบเกตมานั่งเดินตากแดดถ่ายคลิปนะครับ
โดนด่าว่าไงครับ
ครับ
เนี่ยงวดหน้าเอาไหม
เอาอีก อ้าวสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนี่ครับโอ้โหทำประธานใหญ่ออกมาให้ดี
เสื้อขาวมาเลย
ขาวมาเลยครับเหมือนรู้เลยนะ
ว่าไม่มีเสื้อใส่ก็เลยมาหาอยู่แถวนี้
นะ
เดี๋ยวเราไปที่วัดเลยก็ได้
นะ
อืม
ที่หลัก
เดี๋ยวเราไปที่วัดเลยก็ได้ไป
ไป
กินข้าวกันยัง
ผมกินแล้วครับ
ทำกันอาหารทำเล็กน้อยมันไม่ทำเยอะบ่
ค่อยมาค่อยมา
ข้าวเลยไม่พอกิน แม่ผู้ใหญ่ทำตำถั่วกี่จาน
ถั่วจานเดียว
แล้วอะไรอีกอย่าง
ต้มไก่
ต้มไก่กี่ตัว
โอ้ยพูดโกหกลุงจิมไปงั้นแหละ ถ้ามีหนูก็ยกมาแล้ว
แล้วแกล้งผ่านส่งไลน์นี่นะ
มอบไปแล้วพี่
อ้างลุงจิมเฉย
อ่าเดี๋ยวอ่านี่
หาจิมเลยมาประกาศเลย
มาอีกช่องหนึงแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่อนุวัฒน์นะครับผม
ไม่แล้วก็งั้นก็รวบรวมเลย
เออรวบรวมเลยรวบรวมเลย
มาครับเราจะรวบรวม นี่ครับ นี่ครับ เรารวบแล้วนะครับ
เอานะถ่ายไว้นะครับ
ครับ
ถ่ายไว้แล้วครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วครับผม
ของอันนี้ของพี่อนุวัฒน์อีกหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันล้านบาทนะสา
ๆสาธุ
ขอให้ได้กลับมาหนึ่งล้านนะ
แล้วร้อยล้านเลย
พันล้าน
ร้อยล้าน
สามสิบล้านไม่ใช่เหรอที่คุยกันไว้
โอ้ครับครับ
เอาหนึ่งล้าน
นึกว่าจะพึ่งเอาล้านเดียวเองเหรอ
ไปหาชุดใหญ่อยู่ไม่ใช่เหรอ
หาอยู่ครับ
เออ
เอาไล่มา
แล้วหาให้ครับ
ไม่เอา
ชุดใหญ่มันต้องเท่าไหร่
เดี๋ยวหาให้สามสิบล้าน
สามสิบล้านเนี่ยชุดใหญ่
อาทิตย์ป่ะ
ไปไหนอะ
ไปลงคลิปสามแยก
ผมก็อยากผมก็อยากได้นะ
ที่นี่ก็ได้
อยากได้นะ
ไม่มีสัญญาเลย
มีมีมีของ
สามสิบล้านเนี่ยช่วยคนได้เยอะเลย
ครับ เราจะทำอะไรแบบนี้ได้อีกเยอะแยะมากมาย
วันนี้รู้ยังผมไปซื้อหมดเท่าไหร่
ไม่รู้เลยเอาลุงพูดเลย
โอ้ย
โอ้ย
น้อยไป
ไม่ถึงครึ่งเลยนะน่ะ
ซื้อซื้อทั้งหมดอ่ะหนึ่งหมื่นเท่าไหร่แต่ว่ามันมีส่วนลดแล้วก็ลดเหลืออยู่ที่เก้าพันสองร้อยสามสิบห้าบาท
ซื้อของเกินไปแล้วเปล่าครับ
ก็อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้คอน sumer ก็อยากได้ข้อต่อก็อยากได้นู่นก็อยากได้ ก็สรุปแล้ว
ปลั๊กใหม่ก็อยากได้
จัดให้จัดให้
ไม่นะลุง
ลุง
ทอนสองร้อยล้านเอาให้สองร้อยล้าน
ช่องไหนช่องไหน
ขอแปดร้อย
ทอนแปดทอนแปด
สสรุปทอนแปดร้อยทอนสองร้อย
ทอนแปดทอนแปดพูดผิดพูดผิด
อ้าวพูดผิดเอาใหม่ได้นะเนี่ย
สาวปาน
ครับดีครับ
โอ้ลูกถ่ายแล้วแม่ก็จะถ่ายอีกเหรอ
ครับ สาวปานอีกสองร้อยล้านบาทอาสา
เดี๋ยวเจ้าถ้าไงก็โอนให้เอามาหน่อย
เขาจะมาทำบุญ
เอาลูกแม่นั่งนี่นั่ง
ลุกลุกลุก
เอาลูกไรลูกมูน่ะ
ไม่ลุง
ลุกคืนยามาหานาง
ลุงถ้าลุงถ้าเพิ่นนั่งลุงก็ต้องนั่ง
คุณลุง
ผมก็จะนั่ง
พล
ลุกขึ้น
เออ
อ้าว
นั่ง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 
กันหนึ่งบนละเนาะบัดนี้
ให้ผมไปยืนเท่าไหร่แล้วทีนี้
เออ
ลุกขึ้นแกนั่งไม่ได้พี่นะวะลุกขึ้น
ลุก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 ภาพไม่สวยภาพไม่สวย
พี่แอนอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะสาธุ
คุณลุง
อ่าบ้านไร่ภูหลวงแม่ออฟพ่อออฟอีกสองร้อยล้านบาทอ่ะสาธุ
ป้าไทยบ้าน
ป้าไทยบ้านนะครับคนคนเมืองอะไรครับ
กำแพงเพชร
เมืองกำแพงเพชรครับอีกสองร้อยล้านบาทอ่ะ
เศรษฐีบ่อน้ำมันครับ
สาธุ
เศรษฐีบ่อน้ำมัน
เศรษฐีบ่อน้ำมัน
ขอให้มีผัวเด็ก.